ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้ก็ขอพบกับบรรดาท่านพุทธบริษัท ในเรื่องราวของทศชาติ คือตอนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเสวยพระชาติเป็นพระจันทกุมาร ความจริงเรื่องราวของทศชาตินี้ก็มีความสำคัญที่องค์สมเด็จพระวิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงยืนยันว่า ในสมัยที่ พระองค์กำลังบำเพ็ญบารมีเพื่อพระโพธิญาณ ได้ก็ทรงเล่าความเป็นมาต่างๆนี่หมายถึงว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงระลึกชาติได้การระลึกชาติในบรรดาท่านพุทธบริษัท อาตมาถือว่าเป็นของธรรมดาของบุคคลผู้เอาจริง เพราะว่าเวลานี้บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง นับตั้งแต่รุ่นเด็กถึงผู้เฒ่า แล้วก็บรรดาท่านผู้มีการศึกษาดีคือนับตั้งแต่อนุบาลถึงด็อกเตอร์ ก็สามารถทำกันได้เยอะแยะแล้วเพราะว่าเป็นเวลาที่พระพุทธศาสนากำลังจะรุ่งเรืองขึ้น ตอนนี้ไปอาตมาภาพก็จะขอนำเอาเรื่องราวของพระจันทกุมาร ซึ่งองค์สมเด็จพระวิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เล่าเรื่องของพระองค์ให้ฟัง ความมีว่าสมัยหนึ่ง ที่เมืองพาราณสี เมืองนี้ตอนนั้นมีชื่อว่าเมือง ปุพพวดี นี่หมายความว่าในปัจจุบันเรียกว่าเมืองพาราณสี แต่ว่าสมัยนั้นที่เดียวกัน เมืองตรงนี้เขาเรียกว่าปุพพวดี ในเมืองปุพพวดีนี่มีกษัตริย์มีพระนามว่าพระเจ้าเอกราชเอเอกราชา ทรงครองราชสมบัติอยู่ในเมืองนั้น พระราชบุตรมีนามว่าจันทกุมาร ดำรงตำแหน่งอุปราชมีพราหมณ์ชื่อว่า กันหหัน มีพราหมณ์เห็นจะเป็น อะไรเป็นปุโรหิต พราหมณ์ที่มีความสำคัญจัดว่าเป็นอาจารย์แนะนำคำสั่งสอนของพระราชา ชื่อว่ากันดหาร คนนี้เป็นปุโรหิต พระเจ้าแผ่นดินนว่ากันดหารปุโรหิตเป็นบัณฑิตคำว่าบัณฑิตหมายความคนรู้ มีความรู้ดีจึงได้ทรงแต่งตั้งให้มีหน้าที่ในการตัดสินอรรถคดีตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่ง นี่หมายความว่าเวลานี้ก็เห็นว่าเป็นประธานศาลฎีกา แต่ได้ว่า ในกันดาหารเป็นคนชอบกินสินบน นี่ มีความรู้แนะนำพระราชาและคนอื่นให้ทรงธรรม แต่ตนเองเป็นคนทุจริตคิดไม่ชอบ ชอบกินสินบน เมื่อได้รับสินบนแล้วก็แปรรูปคดีไปในทางที่ไม่ยุติธรรม ตอนนี้จะเห็นว่าไอ้เรื่องคอร์รัปชันและการคดโกงกันมันมีมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ ฉะนั้นผู้ที่ไม่ใช่เจ้าของก็ตัดสินให้เป็นเจ้าของ ผู้ที่เป็นเจ้าของก็กลับมาให้เป็นเจ้าของนี่บรรดาท่านพุทธบริษัท เราจะต้องมีความรู้สึกว่าไอ้การคดโกงนี่มันเป็นของประจำโลก วันหนึ่งมีบุรุษคนหนึ่ง ไปโพลธนาด่าว่าท่านปโรหิต กล่าวว่าท่านปโรหิตนี่ตัดสินความไม่ยุติธรรม อยู่ในโรงวินิจฉัยอธิกดีไม่ความขึ้นไปบนศาลตัดสินก็ไปด่าโวยโวยโวย ว่าอีตาปโรหิตนี่อคติ ตาปโรหิตไม่มีความยุติธรรม หาความซื่อตรงไม่ได้ คนที่เขาเป็นเจ้าของก็ตัดสินว่าไม่ใช่เจ้าของกินสินบายค่าสินบน ครั้นเดินออกมาแล้วภายนอกมี นายคนนั้นเดินออกมาภายนอกก็เห็นพระจันทกุมาร กำลังเสด็จจะเข้าไปเฝ้าพระราชบิดา จึงได้ลงกราบแทบพระบาทแล้วก็ร้องไห้ ท่านจันทกุมารจึงได้ถามว่า นี่คุณ คุณมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับท่านหรือ นี่เป็นสำนวนที่ท่านถาม ในคนนั้นก็ยังกราบทูลว่า กันดาหารกินสินบนในการตัดสินความพระเจ้าค่ะ ข้าพระพุทธเจ้าเอง ก็ถูกเขากินสินบน เขารับสินบนแล้วก็ยังตัดสินให้ข้าพระองค์เป็นฝ่ายเป็นฝ่ายแพ้ นี่เป็นอันว่ากันดาหารนั่นก็กินทั้งสองทาง กินสินบนทั้งฝ่ายโจทก์กินสินบนทั้งฝ่ายจำเลย แต่ว่าถ้าใครให้มากคนนั้นชนะ เป็นอันว่าได้ทั้งสองฝ่าย บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนรับฟังไว้ก็โปรดพิจารณาด้วยช่วยกันคิด ว่าการทุจริตประเภทนี้มันมีมานาน แต่ได้ว่ามันเป็นสิ่งที่แก้ไขกันได้ ฉะนั้นท่านจันตุกุมารได้กล่าวว่านี่คุณ อย่าเสียใจไปเลยนะ มาไปกับเราเราจะให้ความยุติธรรมแก่ท่าน เมื่อพระจันทกุมารทรงปลอบ บุรุษคนนั้นแล้วก็พาไปสู่โรงวินิจฉัยขึ้นศาลกันใหม่ หยิบยกเอาอรรถคดีต่างๆขึ้นมาพิจารณาแล้วก็ตัดสินโดยยุติธรรม ผู้ที่เป็นเจ้าของก็ให้เป็นเจ้าของตามเดิม ผู้ที่ไม่ใช่เจ้าของ ก็เป็นคนที่ไม่ได้เป็นเจ้าของ นะ เป็นอนุว่าบรรดาประชาชนก็พากันสาธุการดีใจ แสดงความเคารพแสดงความชื่นชมดินดีที่พระจันทกุมารทรงตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตประกอบไปด้วยกุศลเป็นที่รักของบรรดาประชาชนอย่างยิ่ง กันเมื่อพระราชบิดาได้สดับเสียงนั้นคือพระราชานะ ทรงสดับเสียงนั้นแล้วจึงได้ถามว่าท้าอำมาตย์ที่เฝ้านะ ว่านี่บรรดาอำมาตย์ทั้งหลาย พวกท่านทั้งหลายได้ยินเสียงไหม ประชาชนก็ร้องเอะอะโวยวายสาธุดีแล้วขอจงเจริญอะไรเนี่ย เอะอะไปทั้งเมืองใกล้ๆกับพระราชฐานนี่มันเสียงอะไรนะ เมียหมายกราบทูลว่าข้าแต่สมมติเทพ พระจันทกุมารมหาอุปราชพระราชโอรส เกิดทำกิจวินิจฉัยอรรถคดีแล้วก็ตัดสินอย่างยุติธรรมพระเจ้าค่ะ เสียงนั่นก็คือเสียงสาธุการของมหาชนพระเจ้าค่ะพระราชาได้ทรงสดับตอนนั้นก็ทรงโสมนัส ทรงโสมนัสหมายถึงว่าชอบใจ เมื่อพระจันทกุมารเข้ามาเฝ้าจึงได้ตรัสถามว่านี่แน่พ่อจันทกุมาร พ่อได้ยินเสียงเขาโจษจันกันว่าเจ้าตัดสินความเรื่องหนึ่งหรือ พระจันทกุมารก็กราบทูลว่าเป็นความจริงพระเจ้าค่ะ พระราชาจึงได้ทรงตรัสถามต่อไปว่าถ้าอย่างนั้น ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะ พ่อขอมอบให้เจ้าคนเดียวเท่านั้นเป็นผู้วินิจฉัยอรรถคดีต่างๆทั่วประเทศ แล้วก็ทรงแต่งตั้งให้จันทกุมารทำหน้าที่วินิจฉัยอรรถคดี ผลประโยชน์ของกันดหารก็ขาดลงตอนนี้ผลประโยชน์ขาดกันแล้วนะ ฟังให้ดีว่าตอนนี้กันดหารผลประโยชน์ขาดไป เป็นอันว่าพระจันทกุมารทำดีแต่ไม่เป็นที่ชอบใจของท่านปุโรหิต นับตั้งแต่นั้นมา ในกันดหารยังได้ผูกอาฆาต แล้วก็คอยเพ่งเล็งจะจับผิดพระจันทกุมารอยู่ตลอดเวลา นี่ก็ถือว่าทุจริตนี่มันครองโลก เมื่อพระเจ้าเอกเอกราชาทรงมีพระสติปัญญาอ่อนเขาว่าอย่างนั้นเอาอีกแล้ว ตามตำราคือพระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่าพระเอกราชาพระราชบิดามีปัญญาอ่อน มักจะเชื่อคนง่าย ในคืนวันหนึ่งพระองค์ได้สุบินคืนนอนฝันไปว่า ได้พบแดนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นที่สุขารมอย่างยิ่ง มีเวทยันตปราสาทสวยงามเรียงรายไปด้วยนางฟ้า และบรรดานางฟ้าพวกนั้นก็ขับร้องประโคมดนตรี มีสวนนันทวันน่ารื่นรม และก็ซุ้มประตูอนาลงกตมาอลงกตนี่แปลว่ายังไงสวยเป็นพิเศษ ครั้นตื่นจากบรรทมก็ทรงปรารภ ได้ทรงปรารถนาอย่างยิ่งที่จะได้ดินแดนอันนั้นหมายความอยากจะได้เมืองดาวดึงส์เอาอีกแล้ว แต่ว่าอยากแบบนี้ดี จึงได้รับสั่งให้การหากันดหารผู้ที่พระองค์ทรงนับถือว่าเป็นบัณฑิตเข้ามาเฝ้า และจึงได้ทรงถามถึงหนทางที่จะไปยังแดนสวรรค์นั้น ด้วยทรงเข้าพระทัยว่าอาจารย์กันดหารของพระองค์จะบอกให้ได้ ตอนนี้ถึงจังหวะแล้ว ที่กันดหารจะแก้แค้นพระจันทกุมาร เมื่อกันดหารเข้ามาเฝ้าจึงได้ทรงถามว่าท่านอาจารย์ ท่านเป็นคนฉลาดในอรรถธรรม ขอจงบอกทางไปสวรรค์แก่เราแน่ เอเรื่องสวรรค์นี่นะบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท เราจะไปดูกันได้ไหม แต่ความจริงเวลานี้นะ บรรดาเด็กเล็กตั้งแต่ชั้นอนุบาล และถึงนักเรียนในร้อยนักเรียนในเรืออากาศ นักเรียนในร้อยตำรวจ และนายทหารชั้นผู้ใหญ่ขั้นพลเอก คนที่มีความรู้ปริญญาตั้งแต่ด็อกเตอร์เข้าไปกันได้เยอะแล้วนะ เข้าไปกันได้จริงๆเวลานี้ปรากฏว่าตามสำนักต่างๆเกือบจะทั่วประเทศไทยก็สอนอภิญญาสมาบัติบ้าง สอนพระกรรมฐานด้านปกติก็ว่าพระกรรมฐานเนี่ยมีอยู่สี่อย่าง นั่นก็คือหนึ่งสุขาวิปัสสโก สำหรับสุขาวิปัสสโกนี่ถ้าหากว่าปฏิบัติกันไปก็ไม่เห็นอะไรทั้งหมด แต่ว่าสามารถจะตัดกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหาร หมายความว่าไม่มีทิพยจักขุญาณ ไม่มีการรู้การเห็นใดๆนอกจากใช้ปัญญาพิจารณาทรงสมาธิทรงศีลบริสุทธิ์ สำหรับเตวิโชคือวิชาสาม วิชาสามนี้ก็ตอนที่เป็นฌานโลกีก็มีอารมณ์ฝึกคือสองอย่าง คือทำทิพยจักขุญาณให้ปรากฏ เมื่อได้ทิพยจักขุญาณแล้วก็ทำปุเพนิวาสานุสติญาณให้ปรากฏ คำว่าปุเพนิวาสานุสติญาณนี้ก็หมายความว่าสามารถระลึกชาติได้โดยไม่จำกัด แต่ได้ว่า ต้องทำให้ได้ตั้งแต่ในสมัย ในสมัยที่ยังเป็นฌานโลกีเรียกว่าสองในวิชาสามนะ วิชาสามก็หมายว่าหนึ่งปุเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติได้ และก็สอง ขอโทษหนึ่งทิพจักขุญาณสามารถเห็นผีเห็นนรกเห็นเทวดาได้ และก็สองปุเพนิวาสานุสติญาณสามารถระลึกชาติได้ และก็สี่อาสวัคยญาณ อาสวัคยญาณนี่สามารถทำกิเลสให้สิ้นเป็นได้คือเป็นพระอริยเจ้า สำหรับวิชาสามนี่เห็นอย่าลืมนะว่าเห็นผีเห็นเทวดาได้ และก็สามารถจะระลึกชาติได้อย่างที่พระพุทธเจ้าทรงระลึกชาติ ว่าพระองค์ทรงทราบว่าสมัยหนึ่งพระองค์เป็นพระจันทกุมารนี่อย่างนี้เป็นต้น และก็หลักสูตรที่สองในการปฏิบัติพระกรรมฐานนั่นก็คือเรียกว่าชละพิญโย คือว่าพิญญาหกผู้ที่ได้พิญญาหกนี้จะมีคุณวิเศษดังนี้ คือหนึ่งแสดงฤทธิ์ได้ สอง มีหูเป็นทิพย์ สามารถจะฟังเสียงที่ไกลแสนไกลได้ฟังเสียงทิพย์ก็ได้ และก็สามเจโตปริยญาณรู้จักกำหนดใจหมายความรู้กำลังใจความเคลื่อนไหวจิตของคนอื่น ว่าเขาคิดอะไร แล้วก็สี่ปุพเพนิวาสานุสติญาณสามารถระลึกชาติได้ แล้วก็ห้าทิพยจักขุญาณมีตาเป็นทิพย์ นี่ถ้าอย่างนี้ทำให้ได้ในช่วงระหว่างฌานโลกี แล้วก็อาสวัคยญาณข้อที่หกทำอาสวะกิเลสให้สิ้นไป ในอันดับที่สี่ในการปฏิบัติพระกรรมฐาน ที่จะเรียกว่าปฏิสัมภิทาญาณปฏิสัมภิทาญาณก็มีคุณธรรมเหมือนกับ ท่านที่ได้ทิพย์วิชาสามและปัญญาหก แต่ได้มากกว่านั้นไปอีกอันหนึ่งนั่นก็คือ เอ่อ ที่ได้มากขึ้นไปกว่านั้นอีกสี่ ก็คือสามารถแตกฉานในอรรถกถาคือวาจาใดๆที่เขากล่าวมา โดยอาจสามารถจะอธิบายให้เข้าใจชัดเจนได้ และก็สองมีปัญญาแตกฉานในธรรมทั้งหมดถามไม่จนแน่ และก็สามมีปัญญาแตกฉานในภาษาคือสามารถจะรู้ภาษาต่างๆได้โดยไม่ต้องเรียน และก็สี่แตกฉานในปฏิภาณคือหมายความว่ามีความฉลาดเป็นพิเศษมีความฉับไวในการรู้ อย่างนี้เขาเรียกว่าปฏิสัมภิทาญาณ ฉะนั้นต่อในระดับในระหว่างนี้ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัท ไปได้ยินข่าวว่าใครเขาไปเที่ยวสวรรค์ได้ไปเที่ยวนรกได้ไปเที่ยวพรหมโลกได้ สามารถจะติดต่อกับเทวดาได้อันนี้เป็นของจริง เพราะว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงให้ความรู้กับบรรดาท่านพุทธบริษัทไว้ ตามที่นำเรื่องจันทกุมารมาเล่าให้สู่กันฟัง ก็เป็นอันว่าพระพุทธเจ้าเล่าให้ฟังในชาตินี้ แต่ว่าสมเด็จพระชินสีห์ทรงทราบว่าสมัยหนึ่งพระองค์ทรงเกิดเป็นพระจันทกุมาร และก็รู้เรื่องราวต่างๆทั้งหมดไม่ใช่สมัยเดียวเท่านั้น เรื่องราวที่ปรากฏว่าองค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงเล่าให้ฟังก็เพราะอาศัยที่พระองค์ทรงอภิญญาสมาบัติ ในความรู้นี้องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาก็ไม่ทรงปิดบัง เป็นนั้นว่าถ้าสมัยนี้นะ ถ้าใครเขาพูดว่าเทวดาไม่มี ในการรู้การเห็น ว่าเป็นอุปาทานก็อย่าไปเชื่อเขานะ ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทโปรดทราบว่าท่านผู้นั้นน่ะท่านศึกษาอะไรไว้บ้าง อ่านแต่หนังสือหรือว่าปฏิบัติถึงปฏิสัมภิทาญาณแล้ว ความจริงเวลานี้เด็กเล็กๆก็สามารถทำกันได้ ทั้งผู้หญิงผู้ชายก็ทำกันได้ดี แต่ทั้งนี้ขบรรดาท่านพุทธบริษัทจงอย่าคิดว่าอาตมาเป็นคนสอนนะ ที่พูดนี่ไม่ใช่ความสามารถของอาตมาแต่เป็นความสามารถของบรรดาอาจารย์ต่างๆที่ท่านสอนกัน ในเวลานี้แล้วก็เป็นการสร้างสรรค์ศรัทธาของบุคคลทั้งหลายให้เกิดขึ้นในพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งทำเด็กและผู้ใหญ่ทั้งชายและหญิง ให้เป็นผู้ทรงศีลห้าบริสุทธิ์ ถึงกับนักเรียนในร้อยนักเรียนในเรืออากาศนักเรียนในเรือและนักเรียนในร้อยตำรวจ เคยมาหาอาตมาในฐานะที่เธอปฏิบัติได้ แล้วเธอก็คิดว่าถ้าข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ หรือว่าข้าราชการชั้นหมดหรือคงทั้งคนทั้งหมดสามารถทรงศีลห้าได้เป็นปกติ อย่างนี้ประเทศชาติจะมีความรุ่งเรือง เห็นไหมบรรดาท่านพุทธบริษัทเด็กหนุ่มเด็กสาว เวลานี้สนใจในธรรมพิเศษนี้กันมาก ตามโรงเรียนต่างๆที่ก็ออกปากว่าแหมพอเด็กทำได้ ครูท่านผู้ใหญ่รู้สึกว่าสบายใจมากการควบคุมได้สะดวกดี อาเดที่พูดอย่างนี้ก็ว่ามีคนมาถามไว้ ว่ามีบางท่านบอกว่าเทวดาไม่มี สวรรค์ไม่มีนรกไม่มีแต่ใครเป็นคนพูดอาตมาก็ไม่ทราบ อาตมาก็ขอยืนยันว่ามีว่าอาตมาเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระชินสีห์ต้องเชื่อพระพุทธเจ้า และก็ไม่ได้เชื่อโดยที่โมกศรัทธาค้นคว้ามาเหมือนกันเรื่องนี้ขอผ่านไปขออภัยนะเสียเวลาไปเยอะ เป็นอันว่าเมื่อ ท่านกันดาหาร ได้ทราบว่าพระราชาต้องการสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ และก็เป็นโอกาสที่คนอย่างเราจะแก้ผิดได้ เมื่อกันดาหารได้ฟังพระราชาทรงตรัสแล้วก็อยากจะไปอยู่ดาวดึงส์อยากจะได้เมืองนั้น พระจึงได้ตอน แล้วก็ เมื่อกันดาหารเข้ามาเฝ้านั้นเล่าตอนนี้นะ เมื่อท่านพระราชาจึงได้ทรงตรัสถามว่าท่านเป็นคนฉลาดในอัตธรรม ขอจงบอกทางไปสวรรค์แก่เรา ตามปกติดันกันดาหารเป็นคนผู้โง่เขลางมงายอยู่แล้วโอ้โห นี่พระราชาท่านก็เลยเอาคนโง่เข้ามาสอนอีก แต่ได้ว่าจะไม่ว่าท่านเลยนะ เพราะเวลานั้นน่ะไม่มีใครแสดงตนว่าเป็นคนฉลาดกว่ากันดาหาร กันดาหารมีลิ้นตวัดท้ายทอยอยู่ตลอดเวลา แค่นั้นเมื่อพระราชาทรงตรัสถามมีความต้องการอย่างนั้น เมื่อถูกพระราชาผู้มีสติปัญญาอ่อนถามเช่นนั้น ก็เท่ากับบุรุษผู้หลงทางมาได้ประมาณเจ็ดวัน ถามคนหนึ่งซึ่งหลงทางมาแล้วตั้งครึ่งเดือนโอ้โห นี่เป็นอันว่าเขาว่าพระราชาปัญญาอ่อนแต่อีกาทางกันทหารนี่ก็ยังอ่อนกว่าไปอีก ฟังท่านต่อไป กันดหารพราหมณ์จึงได้คิดว่าคราวนี้ได้โอกาสแล้ว เมื่อจันทกุมารสิ้นชีวิตลง ลาภยศ ที่เราเสื่อมไปก็จะกลับมาเอาละสินะ ความอาฆาตมาตร้ายเกิดขึ้นแล้ว คืนมาหาเราตอนนี้ลาภจะมาแล้วเราจะรวยกันใหญ่ สมความปรารถนาที่เราต้องการจะแก้ผิดจันทกุมารมานานแล้ว จึงได้ทูลตอบว่าข้าแต่สมมติเทพ นรชนทั้งหลายกระทำบุญให้ทาน และฆ่าบุคคลที่ไม่ควรจะฆ่า เนี่ย ย่อมไปสู่สุคติสวรรค์นั้นได้พระเจ้าค่ะเอาคนแล้วสิ คือคนที่ทำบุญด้วย ทำบุญก็หมายถึงทำความดี การให้ทานด้วยให้ทานในมันที่การสงเคราะห์ด้วยวัตถุ ให้คนที่มีความทุกข์ได้มีความสุขตามฐานะที่เราจะสงเคราะห์ได้ หรือให้ทานแก่สัตว์ผู้ยากไร้ แต่ว่านี่ใช้ได้นะไปไปไปสวรรค์ได้ แต่ว่าตอนท้ายแกมาลงบอกต้องฆ่าคนที่ไม่ควรจะฆ่าหมายถึงคนดี ถ้าสามารถฆ่าคนที่มีความดีได้ การบุญตนนี้เป็นบุญใหญ่มาก ย่อมสามารถจะพาคนนั้นคนที่สั่งการและทำการฆ่านั้นไปสู่สุคติคือสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ได้พระเจ้าค่ะ ฟังของแกดูให้ดี ฟังเรื่องราวต่อไปนี่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงเสวยพระชาติเป็นพระจันทกุมาร ท่านต้องลำบากอย่างนี้ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัทโดนมั่งแล้วคิดคิดอยู่นะ ว่าการทำดีเนี่ยย่อมไม่เป็นที่ถูกใจของคนเลว เล่าเรื่องของท่านต่อไป ท่านท่านขอหมดว่าหนึ่งทำบุญ สองให้ทาน แล้วฆ่าคนที่ไม่ควรฆ่า ตอนนี้พราหมณ์ทวนไว้เสมอๆว่าทำอย่างนี้พระเจ้าค่ะการที่จะไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ได้แกพูดซ้ำๆว่าหนึ่งต้องทำบุญ สองต้องให้ทาน และก็สามฆ่าบุคคลที่ไม่ควรฆ่า จะได้ไปสวรรค์ ถ้าเช่นนั้นจะให้การบูชายัญหรือว่า ถ้าเช่นนั้น ก็ควรจะทำการบูชายัญฆ่าสัตว์หลายๆประเภทที่เป็นสัตว์ที่มีคุณ พระราชาจึงทรงตรัสถามว่า ถ้าอย่างนั้นจะให้เราทำการบูชายัญได้ยังไงพราหมณ์ พราหมณ์จึงได้กราบทูลว่าข้าแต่สมมติเทพ พระองค์มีพระดำรัสถูกแล้วพระเจ้าค่ะ ควรที่จะบูชายัญด้วยพระราชบุตร พระมเหสีและก็ชาวนิคม โคอสุภราช และก็ม้าชาในทั้งหลาย อย่างละสี่ละสี่ ดังที่เรียกกันว่าบูชาด้วยหมวดสี่แห่งสัตว์ทั้งปวงพระเจ้าค่ะ ให้ฟังกันกราบทูลทูลอีกนิดดีไหม คนเลวย่อมเห็นว่าสิ่งที่ผิดเป็นของดี ไม่ได้มุ่งอะไรมีความสำคัญไม่ได้หวังเพื่อชาติเพื่อศาสนาพระมหากษัตริย์และปวงชนให้มีความสุข ต้องการอย่างเดียวฉันสุขแกทุกข์ช่างเขาทบทวนอีกทีนะ เขากราบทูลว่าข้าแต่สมมติเทพ พระองค์มีพระดำรัสถูกแล้วพระเจ้าค่ะ ควรที่จะบูชายัญด้วยหนึ่ง เอาพระราชบุตรคือพระจันทกุมารมา และก็สองพระมเหสี สามชาวบ้านเนี่ยชาวนิคมเขาเรียกว่าชาวบ้านนะ สี่โคสุภราชนี่เป็นโคโคชั้นประเสริฐ และก็อาชาในทั้งหลายม้าชาในเป็นม้ารบม้าที่มีความสำคัญ อย่างละสี่ละสี่ ที่เรียกกันว่าบูชาด้วยหมวดสี่แห่งสัตว์ทั้งปวงคือลูกชายสี่คน เมียสี่คนชาวบ้านสี่คนโคสุปราชสี่คน โคสุปราชสี่ตัวม้าชาในสี่ตัว เป็นนั้นว่าอย่างละสี่ละสี่ เป็นพิธีที่จะแก้แค้นแต่ว่าแกจะบอกเอาพระจันทกุมารองค์เดียวนี่มันจะมองมองแล้วก็ไม่น่า ไม่น่าจะเชื่อ ก็เลยเอาขมวดลงอย่างละสี่ละสี่ แต่ถ้าว่าวันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เป็นว่ายังฆ่ากันไม่ได้กระมัง ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเวลามันหมดเสร็จแล้วในบรรดาท่านพุทธบริษัท อาตมาก็ต้องขอยับยั้งไว้แต่เพียงเท่านี้วันหน้าฟังต่อไป สำหรับวันนี้ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี